วัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นคลิปที่ สื่อสาร กับตัวคุณและตัวเขาซึ่งไม่รู้เลยว่าคลิปนี้จะเล่าเรื่องของใคร หรือพูดง่ายๆมันคงจะเป็นแรนดอมเนี่ยแหละว่าคุณมาเจอคลิปนี้แล้วหัวข้อคลิปแล้วรู้สึกมันคลิกมันตรง คุณจิ้มมาปุ๊บ คุณมาฟัง energy ก่อนว่าใช่คุณไหม ฟังเรื่องราวที่หน้าไพ่จะสื่อก่อนว่าใช่คุณและเขาหรือเปล่า แล้วเรื่องราวดังกล่าวเนี่ย มัน เกิดขึ้น หรือยังนะคะ ทีเนี้ย วันนี้เบื้องต้นต้องขอบคุณทุกๆคนที่กดติดตามกด subscribe นะคะ เราจะตั้งหัวข้อคลิปนี้ว่าอะไรไม่รู้แต่ที่รู้ๆวันนี้ บอกเลยว่า ให้ใช้คำว่า ไพ่อยากจะบอกเรื่องของคุณและเขา โอเคนะ แต่เรายังไม่รู้ว่าเป็นสถานะไหน เราจะมีไพ่ทั้งหมดสองกอง ซึ่งแบ่ง เป็นกองละห้าใบนะคะ ซึ่งบ่งบอกเรื่องราวของตัวคุณและตัวเขา ฝั่งละห้าใบนะคะ เป็นสิ่งที่ เกิดขึ้นในชีวิตของทั้งคุณและเขานะคะอ่ะไหนมาดูซิครบห้าใบหรือยังฝั่งเขาฝั่งคุณครบแล้ว นะ ลองมาดูนะคะว่า energy ในหน้าไพ่เนี่ยเขา เขาบอกเรื่องราวอะไร แล้วมันเป็นเรื่องราวของคุณไหม แล้วอนาคตต่อไปคุณกับเขาจะเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน เรามาดูที่ตัวเขาก่อนเลยนะ ตัวเขานะคะมีไพ่สองดาบนะคะ เขากำลังตัดจบตัดสินใจคิดที่จะทำอะไรบางอย่างแบบเงียบๆ กำลังกังวลอยู่ค่ะ แล้วก็ในช่วงระยะนี้มีมีเรื่องราวให้เขาแบบ อืมไม่อยากจะรับรู้อะไรเลย อยากปิดหูปิดตาตัวเองเนาะ ช่วงนี้เหนื่อยเหนื่อยแอบเป็นคนเหนื่อยแล้วก็ เห็นหน้าไพ่แล้วก็นึกถึงอะไรอ่ะ นึกถึงนินจาเต่าเนาะ <laughs> ผู้กอบกู้ ผู้กอบกู้อะไรประมาณนี้เลยนะ เขาน่าจะมีความเป็นธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนตุลกุม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูฝั่งคุณกันบ้างดีกว่า ฝั่งคุณโอ้โห ฝั่งคุณก็เป็นคน อืม เอาจริงๆนะ คุณที่คุยกับเขาที่คบกับเขาณปัจจุบันเนี่ย เหมือน สถานะไม่ชัดเจนอะแล้วเหมือนคุณลงใจกับความสัมพันธ์ไปแล้วอะแล้วทำให้ เอ่อความความผูกพันมันก่อตัวมันเกิดขึ้นน่ะ จนทำให้ตัวคุณเองรู้สึกว่า เฮ้ย คนคนนี้เขายังไม่ชัดเจนกับคุณเลย เขายังไม่ตัดสินใจพูดอะไร ไม่ตัดสินใจบอกอะไรเลย มันเลยทำให้คุณรู้สึกแบบไม่ค่อยโอเคเลย เออนะมันมีอารมณ์ที่แบบคนนึงแบบ คนนึงยังไม่ชัดเจน คนนึงยังไม่พูด ไม่สื่อสารอะไร แต่อีกคนนึงลงใจไปแล้วอะไรแบบนี้ มันเลยทำให้รู้สึกแบบ มีความเจ็บนะคะ มีความเจ็บเบาๆนะ energy ของคุณน่าจะเป็นคนที่เกิดมิถุนตุลกุมเช่นเดียวกันนะคะ อาจจะมีตัวเลขในชีวิตที่ติดเลขสามนะคะ ตัวคุณหรือตัวเขาติดเลขสามและเลขสองก็เป็นไปได้นะ อ่ะ ต่อไปนะคะ เขาล่ะ เขาชัดเจนแล้วค่ะกับสิ่งที่เขาทำเนาะ เขาชัดเจนกับคุณมากๆกับสิ่งที่เขาปฏิบัติกับสิ่งที่เขาทำนะเขาเป็นคนที่ เอาจริงๆอะตัวเขาตรงไปตรงมานะเขารู้สึกยังไงเขาก็พูดออกไปอย่างนั้นน่ะอืมแล้วคุณล่ะ โอ้โห เอาจริงๆนะ ด้วยที่ตัวเขาเป็นแบบเนี้ย คุณคุณคาดหวังแหละคุณคาดหวังว่าเอ้ยในความสัมพันธ์นี้มันจะต้องพัฒนาได้สิเออมันจะต้องเป็นไปได้สิถ้าเขาชัดเจนว่าเขาแบบ ไม่โอเคกับคุณแล้วไม่เป็นไรฉันก็จะทำตัวสวยๆเลิศๆไปฉันก็จะแบบเอ่อใส่เต็มกับทุกสถานการณ์ฉันจะเป็นคนสวยและรวยมากฉันต้องดูดีขึ้นฉันต้องแบบ โอเคคุณ ชัดเจนในสิ่งนี้ฉันก็จะ move แล้วนะ move on ไปรักตัวเองแล้วนะเป็นประมาณนี้เลยนะช่วงนี้คุณเป็นอย่างนี้แหละ แล้วเขาล่ะ พอเขารู้ว่าคุณกำลังที่จะ move on ถามว่าเขาอยากให้คุณ move ไหม เขาอยากให้คุณ move ไหมเขาไม่อยากให้คุณ move นะแล้วใดๆแล้วสิ่งที่เขาทำคือการประชดค่ะนะเมื่อคุณลันลาเขาก็ลันลาเออเหมือนเป็นคนที่แบบ เอาจริงๆนะเขาอะด้วยพื้นฐานพื้นพื้นฐานของเขาเหมือนคนเขาคุยเยอะอะเหมือนเขาคุยเยอะแล้วเขามีปัญหาแบบเกี่ยวกับเรื่องของการ balance คนคุยด้วยอืม แต่อย่างที่บอกว่าเหมือนเขาชัดเจนว่าเขายังไม่ได้อะไรกับคุณนะอืมยังไม่ได้แบบ เขามีถามว่ามีความรู้สึกไหมก็มีความรู้สึกให้กันแหละเพราะไพ่ความรู้สึกมันขึ้นมาเนาะแต่ว่าความรู้สึกในที่นี้มันอาจจะแบบว่าไม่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 ได้ตอบโจทย์คุณสักเท่าไหร่เหมือนคุณทำงานในความสัมพันธ์อยู่คนเดียวอะค่ะนะคุณก็เลยเลือกเลือกที่จะทำแบบที่โบบอกเมื่อสักครู่นี้ก็คือ move on move on ออกไปก่อน เพื่อที่จะไปรักตัวเองก่อนอืมเพื่อที่จะไปรักตัวเองก่อนนะถ้าเข้ามารอบนี้อีโก้มีนะจ๊ะคุณมีอีโก้ใส่แน่นอนนะ พอหลังจากที่คุณไปโฟกัสตัวเองอืมหลังจากที่คุณไปโฟกัสตัวเองโฟกัสเรื่องงานนะคะตัวเขาเองก็จะมีความรู้สึกว่า อืมไม่โอเคเลย <laughs> มันผิดปกติหรือเปล่าเขาเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยรู้สึกเครียดเลยรู้สึกเครียดเหมือนพลาดเหมือนแบบว่าเนี่ยเหมือนสิ่งที่เขาทำอ่ะเหมือนมันมันทำให้เขาแบบคิดพลาดเออเหมือนคิดพลาดเหมือนแบบโอ้โหทำไมไม่พูดไม่บอกไปนะรู้สึกแบบเอาคุณออกจากหัวไม่ได้เลยมันเห็นความความสำเร็จของคุณแล้วรู้ว่าเห็นในสิ่งที่คุณเป็นนะคะมันดูแบบโอ้โหเสียดายจังเลยอะไรแบบเนี้ยเสียดายจังเลยคิดถึงคุณจังเลยในขณะเดียวกันนะคะในขณะเดียวกันคุณคิดแบบนี้เลยค่ะ คุณหันหลังให้เลยนะ คุณหันหลังให้เลยนะแล้วคุณก็กำลังเริ่มต้นใหม่กับสิ่งที่คุณรักสิ่งที่คุณชอบนะคะอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของการทำงานคุณโฟกัสเรื่องของการทำงานช่วงนี้คุณอาจจะมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆอาจจะ create อาจจะมีความคิดอะไรใหม่ๆเกี่ยวกับเรื่องของงานสมองคุณแบบ เอ่อแทบจะไม่มีเรื่องเขาเลยเอาดีๆเพราะว่าคุณหันหลังให้กับเขาคุณมีความรู้สึกว่าตรงนั้นน่ะไม่ใช่ safe zone ของคุณอีกต่อไปเขาไม่ใช่ safe zone ของคุณอีกต่อไปนะคะในช่วงระยะนี้เขาก็เลยเป็นแบบนี้เออ แล้วเป็นยังไงต่อล่ะ เอาดีๆนะ หลังจากที่เกิดเหตุการณ์เนี้ยเขาก็จะไปทบทวนตัวเองค่ะ ไปทบทวนตัวเองว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยมันคืออะไร แล้วเขาก็จะตอบโจทย์ตัวเองออกมาเป็น เขาก็จะแบบมีสมการในหัวแล้วว่า ฉัน จะเก็บความรู้สึกแบบเนี้ยไว้ก่อน <laughs> เก็บความรู้สึกนี้ไว้ก่อนนะ นิ่งก่อน ขอดูเชิงก่อน แต่ใดๆแล้วเขามีความรู้สึกที่ดีๆให้คุณ ไอ้ที่ทำไปทั้งหมดเนี่ย เพราะตัวเองเป็นคนแบบลันลาทั้งนั้น เออ สิ่งที่เขาชัดเจนออกสื่อให้คุณเห็นออกมาก่อนหน้าเนี้ย มันเป็นอะไรที่เหมือนแบบย้อนแย้งกับตัวเองมากๆเลย อืม แล้วคุณล่ะ คุณขึ้นแปดดาบเลยอะ คุณขึ้นแปดดาบเลยอะ ด้วย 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 ด้วยก่อนหน้าเนี้ย คุณแบบ เหมือนคุณสองคนเอาดีๆนะ เหมือนคุณสองคนน่ะ มันมีความเป็นแบบ เนี่ยเห็นไหม มันมีความคิดถึงกันอะ สุดท้ายแล้วก็เอากันออกจากหัวไม่ได้อะ อีกคนนึงพยายามที่แบบจะเก็บความรู้สึก อ่า โดยการแบบ ทำงาน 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 อีกคนนึงก็พยายามที่จะเก็บความรู้สึกด้วยการไปเริ่มต้นใหม่ ไปทำอะไรใหม่ๆ แต่ทั้งคู่ต่างก็เอากันออกจากหัวไม่ได้ หน้าไพ่แบบคือเรียงเลย คุณแปดดาบเขาเก้าดาบแบบสุดติ่งเลยคิดถึงกันมากๆเลย สถานะในหน้าไพ่เนี่ย เท่าที่โบมองอะ ชัดเจนเลยว่าเป็นคนที่อยู่ในสถานะที่ไม่ชัดเจน แล้วคุณเองก็ตอนนี้เหมือนจะไม่ได้คุยกันแล้ว หรือคุยกันก็คุยกันน้อยมาก ชัดเลยค่ะ นะ ทีเนี้ยบทสรุปเกี่ยวกับเรื่องของความรักในครั้งนี้จะเป็นยังไง ขออนุญาตขอไพ่เพิ่มเติมอีกสองใบนะ ขออนุญาตขอไพ่เพิ่มเติมอีกสองใบนะ ไพ่ ขอเปิดเพิ่มเติมอีกสองใบนะ อยากรู้อะ เพราะว่าดูแบบคิดถึงกันแล้วทำไมถึงทำแบบนี้ <laughs> ทำไมถึงทำแบบนี้ โอ้โห Ten of โอ้ อือหือ โอเค เข้าใจละ ต่างคนต่างก็ยังไม่ได้คิดเรื่องของความรัก คิดเรื่องของความสำเร็จ อืม คิดถึงเรื่องความสำเร็จ คิดถึงเรื่องงาน โฟกัสเรื่องงาน คนหนึ่งก็โฟกัสเรื่องของการงาน อีกคนหนึ่งก็โฟกัสเรื่องสิ่งที่ตัวเองต้องการ เอ่อ คนหนึ่ง คนที่โฟกัสเรื่องงานน่าจะเป็นตัวคุณ ส่วนตัวเขาอะค่ะ น่าจะไปโฟกัสเกี่ยวกับเรื่องของความสำเร็จอะไรบางอย่างที่จำเป็นที่จะต้อง เอ่อ หลุดโฟกัสจากคุณออกมาก่อน อะไรประมาณนี้นะ มันก็เป็นแค่ช่วงระยะหนึ่งเท่านั้นนะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่เนี่ย มีโอกาสมีแนวโน้มที่จะได้กลับมาเติมเต็มกันเหมือนเดิม นะคะ รอก่อน รอใครคนใดคนหนึ่งสำเร็จแล้วเอาเรื่องราว เอ่อ ของความสำเร็จของแต่ละคนนะคะมาแชร์กัน เขาอาจจะสำเร็จก่อนคุณ และเขาก็ทักไปหาคุณ แล้วก็ มีคอมมิเมนต์ มีการโต้ตอบกลับมาก็ได้ ต่างคนต่างยังไม่ได้บล็อกกันนะ เหมือนยังไม่ได้บล็อกกันแค่ห่างๆเกี่ยวกับเรื่องของการคุยกันเท่านั้นเองนะคะ ยังไงก็ขอให้โชคดีกับความสัมพันธ์นะคะ ถ้าเกิดว่าหน้าไพ่ชุดนี้เป็นหน้าไพ่ของคุณก็ขอให้ความสัมพันธ์มันพัฒนาไปในทิศทางที่ดีนะคะ นะ ถ้าชอบการอ่านไพ่ประมาณนี้แนวนี้นะ คอมเมนต์มาบอกด้านล่างนะคะ แล้วก็บอกนิดนึงว่ามัน energy มันตรงกับตัวคุณไหมนะคะ นะ ขอบคุณสำหรับทุกการรับชมและทุกการติดตามนะคะ บ๊ายบายค่ะ